กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่งเปิดประตูก่อน มาบ้านคุณแม่ มาบ้านคุณแม่ค่ะ เห็นเว้ากับน้องสาวเนาะพี่น้องเว้ากับน้องสาวว่า รถคันนี้เนาะจ้ะจะเอาถวายวัดว่าซั่นแต่ว่าหากสิถวายวัดบ่ถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าสิได้ถวายวัดบ่แต่ว่าคุยกับน้องอยู่ว่า สิเอา รถคันนี้ถวายให้วัดบ่เพราะว่าพ่อเพิ่นสิได้
ยังอยู่ถุงหนึงเสีย
พ่อเพิ่นสิได้เอาไปขี่เนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็สิได้บุญ เพิ่นสิได้ไปขี่เพิ่นสิได้บุญ ก็ถาเบิ่งเด้อจ้าว่าเฮาสิเอา ไปถวายวัดบ่ ถึงมือ พุ่นละมื้อใดมื้อใดพุ่นละเดี๋ยวสิบอกชมคลิปไปเรื่อยๆฮอดมื้อก่อนมื้อนี้ก็สิไปนิมนต์พระ ไปนิมนต์พระจะเฮ็ดบุญบ้านจ้ามื้อนี้สิไปหามื้อหาฤกษ์หายาม ว่าเฮาสิได้มื้อใดฤกษ์ใดยามใดเนาะ จะไปถวายจะไปอัน นิมนต์เพิ่น แล้วก็ เพิ่นอยู่จักองค์จังซี่เนาะเพิ่นอยู่จักองค์ ไปเดี๋ยวเฮา ฮะ
ห้อยไม้บัดนี้
ห้อยเก่า
นี่แม่
หนละห้อยเก่า
ว่าห้อยเก่ามีแต่นี่บ่
หนละห้อยเก่าห้อยเก่าเบิดหั่นน่ะแม่
แม่ต้น
ฮะ
นี่แม่ต้น
ตอนนี้เฮาก็อยู่ในรถแล้วเนาะเพราะว่าวัดก็บ่ได้ไกลจ้ะวัดบ่ได้ไกลบ้านเนาะ ประมาณ เกือบโลน่ะ โลประมาณโลนึงเกือบโล บ่ไกลไปกับคุณแม่ ไปกับคุณแม่ กับลูกชายลูกชายขับรถ โอ้ยเป็นน้ำ เดี๋ยวเฮาไปถึงกุฏิเพิ่นเฮาก็จะ นิมนต์ขอมือขอเลิกขอยามน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นสิว่างมื้อใด เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่กุฏิเพิ่นเลยจ้ะ พ้อกันนะจ้ะเนาะ บ้านงาม มาฮอดแล้ว สวัสดีจ้า
ว่าเสียนั่น ว่าเสียนั่นให้พระครู่ไปนั่น
อันนิมนต์ นิมนต์ไปเฮ็ดบุญบ้านจ้ะ หนูว่าสิเอาวันที่30ว่างบ่จ้ะ
29 29 30จ้ะ
ปีใหม่
จ้าใส่คือจังงวดปีที่แล้วเห็นไหมจ้ะ
เออได้อยู่ดอก29 30
เอาให้มันตรงๆเลยยิบไปวันที่30เลยแมันบ่จ้ะ33เอา30เนาะ
29 30 30แล้วแมันบ่
จ้า30
เออ30แล้วได้ดอก
30มื้อตักบาตรจังหัน
เออได้
จังหันเศร้า
เออได้
จ้า
บ้านนอกหรือบ้านใน
บ้านนอกจ้าเฮ็ดบุญบ้านนอกจ้า
เออได้ดอก29 30
อันนี้สิวัดเฮ็ดไอ้ประตู
แค่ประตูโค้ง
อ๋อ
เอาได้อยู่กับวันที่29 30
ม่นเพิ่นจักองค์ล่ะเพิ่นมีจักองค์
อันมีจักองค์
8 9 6
8 9องค์เพราะว่าพื้นที่มันบ่พอคือจังงวดนั่นแหม
เออเอา
เอา
เบิร์ดก็อยู่นี่เอาเบิร์ดอยู่ละอยู่นี่ 8 9
เอา เอาเบิดอยู่คันมีเก้าองค์จ้าแต่ว่าหากกันสิได้ขยับ
เออบ่เป็นหยังดอก
จ้า
ก็สิเหลือไว้องค์หนึงสององค์บ่คือ
บ่คือแม่นอยู่จ้า
ไปเอาไปเบิด
เออไปรถอ่ะ
เอาไปเบิดเอาไปเบิดก็จ้านิมนต์เก้าองค์เนาะจ้าเนาะ
เก้าองค์
จ้า
ดอกไม้ก็บ่ได้
เก้าองค์
เออบ่หยังดอกเอา
ดอกไม้
ดอกไม้ก็บ่ได้เอาลงมานั่งนิมนต์จังซี่เลย
สิพ่อ เอาสิละ เอาซะละเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ฮะเออเรื่องรถ
ที่ว่ารถเก๋งอันนั้นลูกสาวหันว่าสิเอามาอันนั้น
ถวาย
ถวายอยู่จ้ะ
เห็นพระอาจารย์เห็นอันจะขอ
เอาก็เอารถแล้ว
จ้าลูกสาวตัดสินใจมื้อนี้ล่ะ
แต่ว่าหากัน ตอนนั้นที่ว่าอันรถหั่นน่ะซ่อมแล้วพอซ่อมแล้วแล้วเรามาจอดไว้บ้านมันขี่บ่ได้แม่จ้ะ
เออ
ก็สิว่าสิเอามาให้
ได้เอกันไว้พระขี่ไป
แล้วนั้นพระอาจารย์สิ
ทับจิตพระ
เออ
อบรมอบรมนี่ได้กันแล้ว
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเรื่องโอนเดี๋ยวสิโอนให้ตอนปีใหม่
เอาไว้สักก็เอาไว้ซื้อหันสักก้อนก็ได้ดอก ซื้อเหล้าไว้ซื้อผู้ใด
ซื้ออนุโลมน้องสาว
เออไว้หันสักก้อนน่ะซื้อรถประกอนก็ได้
อ๋อ
เออไว้ที่หลังก็ได้โอน
เพราะว่าอันสิโอนให้มันแล้วโลดเห็นไหม
บ่โอนก็ไว้ของแก้วรถเป็นยังบ่เป็นหยังหรอกรถนี่ก็รถพออีทุยเด้อรถปิกอัพนี่ก็ได้
บ่ เออจ้า
บ่เป็นหยังไว้หั่นละ
เออ
ขอรับผิดชอบเองก็เสีย
<laughs>
นี่รถอีเขียวข่อยก็พออีทุยเด้รถคันอื่นก็พุ่นจุดสะแก้วพุ่นล่ะ
เออ
รถคันนั้นคนบ้านแบงพุ่นรถตู้เด้อคันน่ะ
จ้า กะ
บ่เป็นหยังหรอก
เว้าว่าตอนแรกกัน ขายก็บ่มีคนซื้อแม้ขนาดขาย
เออมาไว้วัดเดี๋ยวมาไว้วัด
30,000 30,000 40,000ก็บ่มีคนซื้อก็เลย
มาไว้วัดนี่ละ
เออ
ที่ให้ได้ในสวนของกัน
ฮะ
นี่ล่ะเอามาให้พ่อใหญ่มาให้พ่อใหญ่ย่อมขี่
รถพยายม
เออ
จ้ารถพยายม
เอามาเป็นรถประจำตำแหน่งไว้
รถเก๋งรถเก๋งพยายมแม่พ่อ
อยู่ทางวัดเนี่ยเพิ่นสอบเอา เออ ให้สอบเอาเป็นรถประ เอา จำ ซื้อเจ้าไว้หั่นละ
จ้า
ซื้อกันของไปทุยกันพิกอัพของข่อยนี่
จ้า
แต่ข่อยสอบข่อยยังบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
เออ
ข่อยเสียข่อยก็เสียเอง
จ้า
สอต่อว่าที่มาตรวจสอบเนาะมาหลาย
<laughs> รถคือหลายแต่รถมาแต่ไสวะติ
ตรวจกับแม่ตรวจแล้วไปทุยเบิดหรือข่อยว่าเด้
เออ
ตรวจไปทุยตรวจไปอันพุ่นคันน่ะตัวเป็นรถข่อยคันเด้
จ้า จ้า
รถข่อยมีจะคันเด้ล่ะ
เพราะว่าอยากให้เป็นอันชื่อเป็นชื่อวัดสิได้เป็นของวัดโลดสิบ่ได้บ่ต้องมาเป็นชื่อ
เออได้
อันลูกหลานสิจ้า
ครับว่ารถบัดเนี่ย
อันสิได้เป็นชื่อวัดแน่อิหยังสิสิได้มีว่าเออวัดกันได้มีอันรถจังซี่แหมน้องสาวคิดจังซั่นแหมจ้า
สาวก็สิขึ้นมาพอดีล่ะ
นั่นล่ะพอดีกับมือเฮ็ดบุญเฮียกันอันนี้แล้วก็ข้านรถพร้อมก็ได้ขี่มาวัดรถ
เออน่าเข้าท่ากัน
<laughs> เข้าท่าคือกัน
ก็เข้าท่าเลยนะ
น่า
เออ
ได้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 เอาเท่าไหร่เด้อ
จ้า
สาธุสาธุ
สาธุจ้าสาธุ
นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำแพงนี่
เฮ็ดกำแพงกำลังวัด
โค้งไงได้ดิ
เออ ประตูโค้งใหญ่ๆว่าติ เฮ็ดคือบ่เฮ็ดออกกว้างๆแน่พระอาจารย์ อัน6 เมตรบ่
แต่ว่าอยากให้มันซื้อถนนมันบ่ซื้ออยู่
ครับ
ตลาด
หนูว่าอยากได้กว้างๆแม่มันจังก็อ๋อตั้งแต่จุดนี่แม่นบ่จุดนี้ จุดนี้
กายอยู่ดิ
โอ้
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกำแพงเฮ็ดป้าย
อ๋อ แต่ว่าฟังนี่นะสิยับมาอีกจักหน้อยหนูว่านี่ ฟังนี่ยับเข้าไปพุ่นจักหน้อย ความหมายหนู
นี่แหละเสา
เสา
อยู่พี่แหละเสา
จะคิดเสาใหม่บักยังไงคือเสาโบสถ์เนี่ย
คล้ายๆกับอันนั้นหั่นมาพระอาจารย์ใหญ่ๆอ๋อจ้ะ
ปูนไม้เอาปูนเฮ็ดปูนไม้
ทางจะให้มันซื้อ
เอาปูนเป็นรูปไม้
กำลังสร้างกำลังหาอันนี้อยู่
จ้ะ
เอาบ่ทันกลับดอกที่เจ้า
หนูยังบ่ทันได้กลับกะว่าอยู่กับเราอีกจักเดือนกว่าๆพุ่นเดือนจ้า
อมเนี่ย
กันล้างปีใหม่เนี่ย
โอ้
เพราะว่าหนูมาอยู่เป็นหมู่แม่ให้เล่าวันนี้สักพักก่อน
เออหลานหลายอยู่ปานนี้
จ้า
เออยังดอก
มีแต่พูดดื้อๆดอก
เออ
เงียบดอก
วันศีลกับเขาว่าพี่
จ้า
เออวันศีลเมื่อส่งท้ายปีเก่าว่าสิสวดมนต์ข้ามปีบางทีสิติดป้ายนะ
จ้า
ติดป้ายสวดมนต์ข้ามปี
อืม
ออกไปสวดมนต์ข้ามปี
จ้า
เอาซะละเด้อ
จ้าวันที่ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดประตูโค้ง เฮ็ดประตูโค้ง6 เมตรว่าติทำประตูโค้งผู้ชายเพิ่นเฮ็ดประตูโค้งอ่ะกลับแล้วจ้าได้มือแล้ววันที่29 30ปะน้องโอม ได้วันที่29 30นะคะ
เว้าหลายมือหลายความเดียวเอามือเดียวเอามือเดียว
นั่นละก็มือบ่ก็มือเดียวหั่นละเออก็30เอาเฮาก็ยังว่าแม่ก็ยังว่าอันเว้าตามเพิ่นเว้าตามยายปุ่น <laughs> ยายปุ่นเพิ่นว่า29 30เฮาก็30เนาะ <laughs> หวัดดีจ้า <laughs> หลังจากที่นิมนต์พระอาจารย์เพิ่นแล้วแล้วจ้ะ อันจีกะผ้า แม่แล้วก็ลูกชายผ้ามาเบิงอันนี้พ่อจ้ะมาเบิงไอ้หมองพ่ออยู่จ้ะนี่มาเบิงหมองพ่ออยู่ อันนี้ก็บ่อป่าบ่อป่าบ่อป่าต้นอันต้นแค่ อยู่ไสน้อคุณพ่อ ต้นแค่เพิ่น พุ่นน่ะมีฮอดเรือ มีฮอดเรือ เรือ นะ สระน้ำเพิ่น ที่วัดเบิดเด้นี่จ้ะ ที่วัด ย่างตามเขาติล่ะแม่ ย่างตามบักโอมติล่ะ สมกับไอ้ชื่อวัดป่าเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ป่า หญ้าเต็มอยู่ สมชื่อว่าวัดป่า นี่ก็เป็นอันสวนยางของวัดเด้อจ้ะ สวนยางของวัด หมู่มะกรีด หมู่มะกรีด เห็นบ่ สวนยางของวัด หลายต้นอยู่เด้นี่ นี่ก็สิเป็นหม่องไอ้เก็บกระดูก คนที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติพี่น้องล่วงลับไปแล้วจ้ะ นี่พามาเบิ่ง คันมายามคืนนี่ ว้าย บ่มาเด้อพี่น้องจ๋า ยังพ่อย่มคืออัน พ่อย่มคือมีธง เออ เออ
ลูกเต้าเนี่ย
พ่อย่ม
เงียบ คือบ่ไปบอกเลขเนี่ย
พ่อย่ม
บ่ได้เฮ็ดบุญเฮียนแน่นี่
พ่อย่มคือมีกระถางดอกไม้ ผู้ใดซื้อมาใส่
มื้อนั้นเด้บัดนี้
ก็มาแต่มื้อพุ่นล่ะ
บ่ มีน้ำพร้อม บ่ได้เอาน้ำมาเปลี่ยนให้เพิ่น เออ
นี่แม่อยากเฮ็ดแนวปิด
ลูกเมียสิมาบอก
คนพิสัยเขาเจ้ามีบ่วะ
อันวันที่ 30 เจ้าพ่อสิเฮ็ดบุญบ้านเด้อ
เฮ็ดบุญบ้านวันที่ 30
ทำบุญบ้านวันที่ 30
มันมีครับต้นยาง
ไปบอกเลขเนี่ยคืออยู่มีดอยู่มี ถือหวยถือลอตเตอรี่
นี่คือตรงจุดที่พ่อ
บ่ได้เฮ็ดบุญ
เอาพ่อเฮามาอยู่ไว้ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ
มักบ่มันบ่ซื้อเลขคือบ่บอกแน่
ใช่ละ นี่เด้มีกุดมีอันนี้ของพ่ออยู่นี่
แต่ว่ารถอันที่เจ้าขับอยู่หันเสียวมานั่นถวายวัดเด้อเอามาให้พระครูเด้อไปขี่น้ำเพิ่นโลด เอามาถวายวัดเอาไปขี่ไปนั่นน้ำเพิ่นโลด
คุณพ่อ
ไปนำพระครูหั่นล่ะ
มาอีก หลังจากที่นิมนต์พระไปเบิ่งพ่อแล้วแล้วก็มาบ้านยายจ้ะนี่ บ้านยายนี่บรรยากาศบ้านเพิ่นมีฮอดไอ้สาน้ำสาป่าเด้จ้ะคุณป่าเพิ่นเต็มอยู่
มาวันพระ มื้อบ่วันพระจะสิมา
ป่า เทิงป่าเทิงอันนั้นเพิ่นเต็มอยู่พุ่นเบิ่งเฮียนเพิ่น เฮียนเพิ่นพุ่นหลังบักใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจะหันกล้องให้เบิ่ง นี่จ้าเถียงนาเบิ่งเถียงนาเพิ่น โอ้ยเถียงนาอีหยังคือม่าน หลายห้องแท้ ข้างล่างก็เป็นอีกห้องนึงบ่
ตัดสินใจมื้อนี้ก็เลยบอกเพิ่นมื้อนี้ว่าจะ
ข้างล่าง
ถวาย
ข้างล่างไอ้ก็เป็นห้องนอน
อันรถอันพ่อตัว
นี่ยาย
เขาบ่ให้เราให้บ่ให้
ยาย
เขาพูดละเอียดเราอยากได้อยู่ บาดนี้บักน้องมันว่าเรียกตนพ่อว่าซั่นบาดนี้วาดเอาไว้ยังสิขี้หัวซักหัวขวมอยู่
อันนี้ก็เป็นห้องนอน โอ้เพิ่นล็อกตอนนี้ล็อกบ่นี่ยาย ล็อกบ่เออ
เปิดอยู่บ่
บ่เปิดหนูแค่นี้ซื่อๆอันนี้ก็เป็นเรื่องสิพาไปเบิ่งเทิงๆบาดนี่
ทั้งๆมาได้ปลูกกระเบื้อง
เออเทิงๆบ่ทันได้ปูกระเบื้อง นี่ก็สิเป็นบันไดจังซี่จ้ะ บันไดย่างขึ้น ท่านได้ปูกระเบื้อง ท่านได้เฮ็ดแล้วอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ ก็สิเป็นระเบียงออกมาเมตร เมตรหนึ่ง นี่ ข้างเทิงท่านได้แล้วอยู่จ้ะคุณ ขึ้นไปบ่ได้ดอกเพราะว่า ใส่ถุงเท้ามาบ่ได้ใส่รองเท้า โอ้พุ่นน่ะห้องท่านได้แล้วอยู่ อันนั้นก็สิเป็นห้องน้ำพุ่น ท่านได้แล้วก็เลยบ่ท่านได้อยากสิย่างไปปานใด บ่ได้ใส่ถุงเท้า โอ้บ่ได้ใส่รองเท้า บรรยากาศดีอยู่นอกทุ่งนาจ้ะ นะทุ่งนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยทุ่งนาเพิ่น เพิ่นก็มี เฮียนนอกทงอีก ไฟเข้าฮอดบ้านพุ่นมีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เข้าบ้านอีกเข้าหน้าเพิ่นอีกพุ่น โอ้พุ่น ต้นไอ ต้นมากัน
เขาอาจจะคันว่าเนี่ยพร้อม
ยังก็ละต้นไอ้บักม่วงต้น ทุเรียน โอ้หลังคานี่ก็สูง
นั่นเนี่ยนะ
บันได โอ้หลายสั้นเป็นบันไดไม้ท่านได้ ทาสแลกอยู่
น้ำในเมื่อวานนี่
ยังไม่ทาสแลกเลยนะคะ
จังจี้น่ะยายหมาตุ้มนี่น่ะ
อันนั้นเพิ่นก็สิเป็นครัว
มันเห็นขี้ดินมาแล้วมันมักคือหยังจะเอากันไกลมาตัดขนขามัน
สิเป็นครัวพูดมีห้องน้ำข้างนอกนำ
ตัด แล้วมันตรงขึ้นอีกต้น บัก
ตั้งแต่
มันเอามาให้
เจ้าว่าตั้งแต่เลี้ยงหมาจะกี่เลี้ยงชอบหมาพันธุ์นี้แหละเพราะมันรู้จักความ
ป้าดผุนแท่งน้ำ แท่งน้ำเพิ่นมีโซลาร์เซลล์นำ
เฮาคือมันจะความเลย
แล้วก็แล่นมาน้ำก้นรถหั่นน่ะ
เห็นเรากินข้าวยื่นสิมือเพิ่น
เอายายขนาดเบิ่งเอาไปชลบุรีน่ะยิบจอยโทรบอกว่าหมามันนั่นนั่งซึมเคาะเคาะประตูมือต่อ
มือเพิ่น
ไป
มาเฝ้ากลับมาหาหมาแล้ว
สิมาไป
มัน
เจอ
เบิ่ง
ไปเคาะประตูเอิ้นข่อยอยู่
ไปเบิ่งข้างๆ
ต้องข่อยลงไป
พุ่
แล้วก็
ชลบุรี
นป่าเพิ่นพุ่น
นั่งเหงานั่งซึมบ่กินฮอดข้าวยิบจอยว่า
ยายจอยบ้านยายจอยพอตู่กำบ้านมันไปเคาะประตูเติ้งเติ้งยิ้มห้อง
พุ่นน่ะ ป่าเพิ่นพุ่น
ยิ้มห้องว่าซั่น
โอ้
มือต่อมาเฝ้าลงมากลับมาบ้านมันกินฮอดหมาเลย
พุ่นน่ะ ป่าเพิ่นบ่อนจุบตับจุบตับอยู่
จะถือพอยย่อมเล่านั่น
ไปไสบัดนี้
มันตาย
ตายแล้ว
พอยย่อมมันสิขามาให้มัน
ป่าเพิ่นบ่อนตุบตับจุบตับอยู่โอ้เบิ่งมะกอกเพิ่นก็มีพุ่นต้นกล้วยเพิ่นอ้อมสาอยู่ต้นกล้วยต้นนั้น
บ่ลืมความเก่าอยู่
อัน
เอาอันยา
มะพร้าว
เรา
มากัน
พอเราสิขาเห็บมันมาทีนี้
เราสิขาเห็บแล้วอ่อนนั่น
แล้วเราสิการให้มันอยู่กาให้เห็บมันตายเบิ
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ
เอายานั่น
ดหมากับเลี้
เบิ่ง
น่ะยาขา
ยขนมัน
มาเบิ่งทางนี้
เป็นหลอดหั่นน่ะ
ยาขายุงยาสียุง
ฮ้อนแท้วะ
ยาสียุง
สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะฮ้อนฮ้อน พุ่น มีเสา ไฟโซลาร์เซลล์นำ ต้นบักม่วง <laughs> โอ้ต้นบักอัน ต้นบักฮวง โอ้ ต้นบักฮวงข่อยเลยนึกว่าต้นบักสีดา มาอยู่ตรงกลางของบักสีดาโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยข่อยละบ่เคยเห็น เบิ่งพี่น้องบรรยากาศบ้านหน้าเพิ่น โล่ง พุ่นน่ะสา ป่าเพิ่นอีกอีกสาหนึ่งหวยหนึ่ง พุ่น มีบันไดลงพร้อมบาทนี่ มีบันไดลงด้วยนะคะทุกคน เฮ็ดดีดี มีบันไดลงพร้อมพุ่น โอ้สานี่น้ำใสแท้วะ พี่มีบันไดลงตรงนี้อีก โอ้ยงามคักบรรยากาศหน้า อยู่ทงไฮทงหน้าจ้ะพี่น้อง ทุ่งไฮทุ่งนา เห็นบ่พี่น้อง พุ่น หน้าเพิ่นพุ่น อันนี้ทางไปหน้าไผสันนี่ อันเป็นทางนี่ไปหน้าไผนี่ไปหน้าเพิ่นบ่ สงสัยกะสิทางไปหน้าเพิ่นพุ่นน่ะ เบิ่งในบรรยากาศ นี่ก็ทางเข้า ทางเข้ามาตรงนี้เนาะหน้าเพิ่นก็บ่ไกลจากบ้านพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นบ่ไกลจากบ้าน อ่ะเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ามันยาวแล้ว กะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ เขาห่มก่อน โอ้ย ฮ้อน
ผมมันเอาไปน้ำ
ฮ้อนฮ้อน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ ขอตัวไปก่อนเด้อจ้ะฮ้อนแห้ง เบิ่งในฮ้อนแห้งอีหลีเด้อจ้าเด้อ กะขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอตัวลาก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
เขาเจ้าเอามาให้